สัตว์ตัวครับ เพราะอะไร นัตตี้ถึงหนีบาสไป ไม่ให้บาสกอดสักครั้ง ไม่ให้จูบสักครั้ง ว่านานขนาดไหน บาสรักนัตตี้มานานเท่าไหร่ นัตตี้ก็รู้ใช่ไหมว่าบาสนั้นเห็นกระหายตัวนัตตี้ขนาดไหน เชี่ย เดาได้ไหม บาสกำลังขอร้องให้นัตตี้ถอดเกงในทิ้งกันแล้วคุกเข่า เอาหน้าเข้าไปใส่ ใช้มือสองข้างขึ้นจับแล้วก็ใส่เสื้อใน แต่คงไม่มีประโยชน์ เพราะบาสโดนนัตตี้เตะขา แต่ถ้าตัวนัตตี้ใส่ไหลอารมณ์ บาสก็คงสบายให้อมอกก้าวกันเอาไหม ได้โปรดอย่าขัดขืนไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ชื่อบาส ชื่อบาสมีดี บาสคิดดีทำดี บาสคนที่มีหี เอ้ย ใช่ บาสชอบคนที่มีหี ชอบผู้ชายที่มีชอบผู้หญิงที่ชอบ อาจจะเป็นหีเยส บาสเงี่ยนไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ ก็นี่ที่บาสเงี่ยนนั้น สัญชาตญาณสั่งบาสมานานขนาดไหน บาสขอเดาได้ไหม บาสกำลังขอร้องให้นัตตี้ถอดเกงในทิ้งกันแล้วคุกเข่า เอาหน้าเข้าไปใส่ ใช้มือสองข้างขึ้นจับ แล้วปลดใส่เสื้อใน เค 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 พอครับ พอ พอ ครับ บายครับ บายนะครับทุกคน มืดชิบหายเลยไอ้เหี้ย เปิดไฟแป๊บ